สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนะครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูลูกปืนนะครับ ลูกปืนล้อรถเนี่ยครับ ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับว่าก่อนที่เราจะประกอบใส่ล้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เช็คอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งลูกปืนในตัวนี้ครับเป็นของ NSK นะครับ เป็นลูกปืน มาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกปืนที่ได้มาตรฐานนะครับ ดีนะครับ ลูกปืน NSK นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ ที่เรา แกะจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะมาเจอนะครับ ก็ให้เราทำการ งัด เนี่ยครับเขาเรียกว่างัดไอ แผ่นพลาสติกนะครับ ปิด ตัวนี้ครับออกนะครับ ทำไมถึงต้องงัดใช่ไหมครับ ก็คือว่าก่อนที่เราจะประกอบเนี่ย ให้เราทำการงัดออกมาแล้วก็ มาดูข้างในครับเนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยมีจระบีนะครับ เพราะว่า เขาจะใส่มาน้อยครับ เวลาเราประกอบใส่ล้อเข้าไปเนี่ย มันจะ ใช้งานได้ไม่นานนะครับ พอจระบีแห้ง แล้วก็ความร้อนสะสมมาเยอะนี่มันก็ทำให้ลูกปืน เรียกว่าลูกปืนแตกมันจะคลอนได้นะครับ ก็วิธีการ แก้ปัญหาก็คือ นี่ครับ จระบีนะครับ ให้เราเอามือ แตะจระบีนะครับ ก็ แตะใส่ ในช่องลูกปืนเลยนะครับเนี่ยครับ อัดเข้าไปเยอะๆเลยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไปหล่อลื่นลูกปืน เพราะว่าลูกปืนนี่ จะทำงานหนักมากครับใน รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ ก็คือ ต้องใช้ บางคันนี่ใช้ความเร็วสูงนะครับ เราก็ต้องอัดจระบีเข้าไปครับ เพื่อที่จะให้มันหล่อลื่นนะครับ มันจะได้ใช้งานได้ยาวนานนะครับ จากเราใช้งานได้ประมาณ 2,000 โล อาจจะเพิ่มเป็น 4,000 5,000 โลอะไรเงี้ยครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของมันนะครับ ทำให้เราประหยัดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกปืนแตก ยากกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำเสร็จแล้วแล้วก็ทำการปิดนะครับ แล้วก็หันมาอีกด้านหนึ่งก็ได้ครับ ทำสองด้านก็ได้ครับ หรือจะทำด้านเดียวก็ได้ครับ เพราะว่าเราใส่ไปแล้วด้านหนึ่งมันจะละลายเข้าหากันครับ นี่ก็เห็นไหมครับ จะมีจระบีอัดมาไม่เยอะนะครับ ให้เราอัดจระบีเราเข้าไปครับ ทั้งสองด้านก็ได้นะครับ ใครจะทำด้านเดียวก็ได้นะครับ ไม่ว่าเลยครับ พออัดเรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดครับ นี่ครับ ก็เทคนิคนี้ก็เป็น เทคนิคที่ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนลูกปืนล้อแต่ละทีเนี่ย มันก็ต้องใช้เงิน แล้วก็เสียเวลานะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วก็ เปลี่ยนแล้วก็ทำให้มันดีทีเดียวเลยนะครับ คือ จะได้ยืดอายุการใช้งานของมันให้นานขึ้นนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็น ความรู้ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ กับทุกคนนะครับ เราก็ทำเองได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ